เหลือเนี่ย เห็นไหมครับนี่ โอ้ เห็ดเห็ด นี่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 ว้าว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  สวัสดีครับท่านผู้ชม จะพาผู้ชมมาเก็บเห็ดที่บ้าน ที่ในสวนของผมนะครับวันนี้ดูอยู่ เจอเห็ด นะเห็ดมันออกอีกนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม
นี่ตรงนี้ด้วยนี่
นี่นะครับ ได้กินอีกแล้วครับเห็ด นี่ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับน่ากินไหมครับ นี่ นะ ตรงริมรั้ว ใต้ต้นเอ่อ มะขาม แล้วก็ต้นค็อกเทล นะ นี่นะฮะ ยังมียังมีอีกนะครับยังมีอีกเดี๋ยว พาไป
นี่ตรงนี้
เห็ดดู นี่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 ว้าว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 
อ๋อมีตรงนี้
เห็นไหม โอ้โห
เดี๋ยวออกไปดูข้าง
คือสีงามแท้
ออกไปดูข้างนอก
งามงาม โอ้ย นะ เห็ดปลวกเห็ดโคน เห็ดน่ากินเห็ดอร่อย นี่ นี่ เขียดตะปะตะปาดขีดขีดเขียดตะปาดเอออันนั่นแหละนี่แหละ เห็ดบอ แต่เรามาดูเห็ดดีกว่านะ นี่นะครับท่านผู้ชม อ่าหลังก็ หายไปหลายวัน ตอนนี้เขาก็ โผล่มาให้เห็น นี่ครับเห็ดปลวก เห็ดปลวกเห็ดโคน งาม เอาไปต้มเอาไปหมกทำกับข้าวแซ่บๆอร่อยนะครับ
นี่ตรงนี้ด้วย
หายตรงไหนมีอีกแล้ว
อู้แน่เมื่อวานชะโงกไม่เห็นน่ะบ้าน
อุ้ย ออกเยอะครับออกเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก นี่ครับ ต้นอินทผลัมพันใบ เรามาดู เห็ดกัน มุดเข้าไปนิดนึง มุดเข้าไปนิดนึง เจอไหมเอ่ยเจอไหมเอ่ย เห็นไหม ขาวๆโอ้ตั้งแต่ตรงนี้เลย นี่นี่ นี่ นี่ด้วย นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ เนื้อเฮ้ย เห็นเนี่ย เห็นไหมครับนี่ โอ้ เห็ดไหน เห็ดเห็ด นี่นะครับ ท่านผู้ชม ดูบาน บานแล้วบานแล้ว นี่นี่ อุ้ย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  ยังเนาะ นี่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 เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่ เฮ้ย นี่ให้มาดูเห็ดนะเช้านี้นะครับท่านผู้ชม ก็พามาเก็บเห็ดนะครับเห็ดปลวก ในสวนนะฮะ นี่นะครับ ได้พอหนึ่งอิ่มนะ หาอยู่หากิน แต่วันนี้ได้กินปลวกเอ้ยไม่ได้กินปลวกกินเห็ดปลวกเออ นี่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ถ้าว่าดีก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะฮะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อุ้ย อืม